มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ มหาวิทยาลัยที่มีวิชาการหลากหลาย มีธรรมาภิบาล และเป็นต้นแบบของการวิจัยชุมชน กับทั้งคงความเป็นมหาวิทยาลัยที่มีภูมิทัศน์สวยที่สุดในภาคอีสานไว้นานเท่านาน
พวกเราชาวราชภัฏชัยภูมิพร้อมภาคภูมิใจในถิ่นนี้ พวกเราชาวราชภัฏชัยภูมิพร้อมภาคภูมิใจในถิ่นนี้
มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิได้เริ่มดำเนินการก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2537 เป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกในจังหวัดชัยภูมิ เป็นมหาวิทยาลัยอุดมศึกษาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น และเป็นมหาวิทยาลัยไทยเพื่อความเป็นไทย ในระยะแรกได้อาศัยวิทยาลัยพละศึกษาจังหวัดชัยภูมิ เป็นสำนักงานโครงการชั่วคราว จนกระทั่งสำนักงานชั่วคราวก่อสร้างแล้วเสร็จ จึงได้ย้ายมาอยู่ณที่ตั้งของมหาวิทยาลัยในปัจจุบัน เมื่อวันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2541 บนที่ดินสาธารณประโยชน์เขาสะหง ซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลนาฝาย หมู่บ้านนาฝาย และหมู่บ้านห้วยชัน ตำบลนาฝาย อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ มอบให้เป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัยจำนวน 1,482 ไร่เศษ ในปีพุทธศักราช 2544 ได้มีพระราชกฤษฎีกาจัดตั้งเป็นสถาบันราชภัฏชัยภูมิ ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 12 กรกฎาคม พุทธศักราช 2544 มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิจึงถือเอาวันดังกล่าวเป็นวันสถาปนามหาวิทยาลัย และในวันที่ 14 มิถุนายน พุทธศักราช 2547 พระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยราชภัฏพุทธศักราช 2547 ได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาให้สถาบันราชภัฏชัยภูมิได้รับการยกฐานะเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ
ชัยภูมิพร้อมภาคภูมิใจในถิ่นนี้ภูมิแผ่นดินแห่งวัฒนธรรมสามหงโบราณสืบสานนานนาม
ตราสัญลักษณ์ประจำมหาวิทยาลัย เป็นตราพระราชลัญจกรประจำรัชกาลที่ 9 แห่งราชวงศ์จักรี ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช พระราชทานอนุญาตเมื่อวันที่ 6 มีนาคม พุทธศักราช 2536 ให้มหาวิทยาลัยราชภัฏใช้ มีลักษณะเป็นรูปกลมรี โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏแต่ละแห่งจะใส่อักษรชื่อมหาวิทยาลัยทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษไว้รอบนอก และระบายสีในพระราชลัญจกร 5 สี ได้แก่ สีน้ำเงิน สีเขียว สีทอง สีส้ม และสีขาว สีประจำมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิคือเหลืองฟ้า สีเหลืองแทนความสุขสว่างกว้างไกล มีความเป็นผู้นำและมีคุณธรรม สีฟ้าแทนความสดใสเบิกบานและความเอื้ออาทร ต้นไม้ประจำมหาวิทยาลัยคือต้นประดู่กิ่งอ่อน ที่ออกดอกชูช่อบานสะพรั่งพร้อมกับบัณฑิตที่สำเร็จการศึกษาซึ่งเปรียบเสมือนบัณฑิตที่มีคุณภาพและคุณธรรมพร้อมออกไปรับใช้สังคม มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิภายใต้การบริหารงานโดยรองศาสตราจารย์ดร.เรืองวิทย์ เกษสุวรรณอธิการบดีและคณะผู้บริหารงานมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ ที่พร้อมให้การสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนและบริการวิชาการเพื่อชุมชนสู่สากล การปฏิบัติภารกิจตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ การทนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรม การบริหารจัดการมหาวิทยาลัยด้วยธรรมาภิบาล การเร่งรัดพัฒนาคุณภาพตามระบบประกันคุณภาพการศึกษา การส่งเสริมการท่องเที่ยวและการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การวิจัยและถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อแก้ปัญหาชุมชนและท้องถิ่น เพื่อการผลิตบัณฑิตอย่างมีคุณภาพ มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิได้จัดการเรียนการสอนเพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของสังคม คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์แบ่งการเรียนการสอนออกเป็น2ภาควิชา ได้แก่ ภาควิชาครุศาสตร์และศิลปศาสตร์ ประกอบด้วย 5 สาขาวิชา สาขาวิชาการศึกษาจำนวน 5 โปรแกรมวิชา โปรแกรมวิชาการศึกษาปฐมวัย โปรแกรมวิชาคณิตศาสตร์ โปรแกรมวิชาภาษาอังกฤษ โปรแกรมวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไป โปรแกรมวิชาคอมพิวเตอร์ศึกษา สาขาวิชานิติศาสตร์จำนวน 1 โปรแกรมวิชา โปรแกรมวิชานิติศาสตร์ สาขาวิชาบริหารธุรกิจจำนวน 2 โปรแกรมวิชา โปรแกรมวิชาการจัดการทั่วไป โปรแกรมวิชาการบริหารธุรกิจ แขนงวิชาการบัญชี แขนงวิชาการตลาด แขนงวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ แขนงวิชาการบริหารทรัพยากรมนุษย์ สาขาวิชาศิลปศาสตร์จำนวน 4 โปรแกรมวิชา โปรแกรมวิชารัฐประศาสนศาสตร์ โปรแกรมวิชานิเทศศาสตร์ โปรแกรมวิชาภาษาอังกฤษธุรกิจ โปรแกรมวิชาการพัฒนาชุมชน สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์จำนวน 1 โปรแกรมวิชา โปรแกรมวิชาการบริหารงานท้องถิ่น ภาควิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจำนวน 8 โปรแกรมวิชา โปรแกรมวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ โปรแกรมวิชาวิทยาศาสตร์การกีฬา การฝึกและการจัดการกีฬา โปรแกรมวิชาเทคโนโลยีเซรามิก โปรแกรมวิชาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม โปรแกรมวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ โปรแกรมวิชาเทคโนโลยีการจัดการอุตสาหกรรมและวิสาหกิจ โปรแกรมวิชาการออกแบบผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม และโปรแกรมวิชาสิ่งทอ วิทยาลัยพยาบาลพระยาภักดีชุมพล สถานบัณฑิตศึกษา เน้นเสริมสร้างศักยภาพของบัณฑิตให้มีความรู้ความสามารถระดับสูง ในสาขาวิชาต่างๆ โดยใช้กระบวนการวิจัย เพื่อแสวงหาความรู้ใหม่อย่างมีอิสระ โดยแบ่งการเรียนการสอนออกเป็นระดับปริญญาโท และระดับประกาศนียบัตร ปริญญาโท หลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารงานท้องถิ่น หลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิต สาขาวิชาบริหารธุรกิจ หลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการจัดการสาธารณสุขชุมชน หลักสูตรศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชายุทธศาสตร์การพัฒนา หลักสูตรครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา สาขาวิชาหลักสูตรและการสอน สาขาวิชาวิจัยและประเมินผลการศึกษา สาขาวิชาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษา และหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา โครงการพิเศษ โครงการมหาวิทยาลัยชีวิต จัดการเรียนการสอนในหลักสูตร ศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาสหวิทยาการเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ยึดปรัชญาการเอาชีวิตเป็นตัวตั้ง มุ่งพัฒนาชุมชนให้สอดรับกับสภาพสังคม โครงการความร่วมมือทางวิชาการ ระหว่างกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กับมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ หรือโครงการอบท.หลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิต สาขาการปกครองท้องถิ่น และสาขาการจัดการการคลัง มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ จะมุ่งแสวงหาความจริง เพื่อสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ บนพื้นฐานของภูมิปัญญาท้องถิ่น ภูมิปัญญาไทย และภูมิปัญญาสากล ผลิตบัณฑิตที่มีความรู้คู่คุณธรรม สำนึกในความเป็นไทย มีความรัก และความผูกพันต่อท้องถิ่น ส่งเสริมความเข้มแข็งของบัณฑิต ผลิตบัณฑิต และพัฒนาบุคลากรทางการศึกษา ให้มีคุณภาพและมาตรฐานที่เหมาะสมกับการเป็นวิชาชีพชั้นสูง แสวงหาแนวทางการพัฒนาเทคโนโลยีพื้นบ้าน และเทคโนโลยีสมัยใหม่ ให้เหมาะสมกับการดำรงชีวิต พร้อมทั้งสืบสานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในการปฏิบัติตามภารกิจของมหาวิทยาลัย เพื่อการพัฒนาท้องถิ่น และเพื่อความเป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัย